เหรอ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  สวัสดีครับผมช่องพูดมาก Channel นะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับผมจะมา Identity V โดยใช้ตัวลูก้านะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าตัวลูก้าเนี่ยทำอะไรได้ ถ้าทุกคนอยากดูแล้วก็ไปกันเลย เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวก่อนนะครับ ลูก้า อยู่นี่แต่แต่ ไอ้ยังไม่ได้ไปเลย เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ก็ได้เดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้ครับ ตัวลูก้าผมไม่มี skin นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าผมชอบ skin แรกของลูก้ามากกว่านะครับ นักโทษก็คือนักโทษสิ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วเพื่อนบอกตั้งใจถอดรหัสผมก็บอกตั้งใจถอดรหัสไปแต่ไม่รู้ว่าใครจะเจอ hunter คนแรกนะครับ โอ้ไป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 ปันปันปันเหมือน hunter จะเป็นเกชานะครับ เอ้ยผมกดผิดจะไปกดไปกดเลขสองทำไมล่ะตรงนี้เหมือนมีเพื่อนปั่นอยู่นะครับผมส่งไป อ่ะผมจะส่งกระแสไฟฟ้าไปนะครับ ผมแนะนำครับถ้าจะส่งกระแสไฟฟ้าไปเนี่ยให้ส่งไปที่เครื่องที่มีเพื่อนอยู่นะครับ ตอนนี้เกชาตีคาร์บอยได้แล้ว แล้วยังไงเอ่ย เครื่องเพื่อนเสร็จแล้ว มีเครื่องไหนอีกไหม น่าจะไม่มีเครื่องที่ไม่มีเพื่อนปั่นอยู่นะทุกคน ไม่เป็นไร หรือว่าผมปั่นเครื่องนี้ไป โอ้ ปั่นสอง ตรงนี้มีคนสองคนเลยนะทุกคน เหมือนคาร์บอยนี่จะถ่วงเวลาให้เพื่อนได้ดีมากเลยนะ โอเค ตรงนั้นมีเครื่อง แต่คาร์บอย ล้มไปแล้ว เออผมจะส่งกระแสไฟฟ้าไปนะ ใครจะไปช่วยคาร์บอยเนี่ย เอาผมคิดว่าผมไปช่วยคาร์บอยดีกว่า จืดโอ้โห ห้องวี เออ ผมจะเป็นต้องไปช่วยไหม เหมือน hunter จะเฝ้านะทุกคน เหมือน hunter perk หูจะขึ้นนะ เรายังไงเอ่ย เฮ้ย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  เหมือน hunter จะใช้ step นะทุกคน ที่ให้กระโดดลงไปอ่ะ แล้วจะไม่เจ็บ แต่เพื่อนมาแล้วผมไปปั่นดีกว่า ให้เพื่อนช่วยแล้วกัน เดี๋ยวผมไปปั่น อ่ะ hunter ลงแล้ว เออผมไป support ดีกว่า ไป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  ไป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  อ่ะไปไปเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้ ไปไปไป เอ้า ไงนี่ไง ปลอดภัยไหมนะ ฮะ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ใจเย็นๆค่ะ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปช่วยหมอดีกว่าถ้าใช้ไฟฟ้าตอนนี้น่าจะไม่ทันแล้วทุกคน หมออย่าเพิ่งใช้ลูกเองนะ เอาเพื่อนเฟสสองแล้วเหรอ อ๋อ ไปเพื่อนไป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  เหลือสามเครื่องนะครับ ดื้อดื้อดื้อ โอ้โห ทุกคนเห็นไหมครับคุณแม่สีของเรา คือ คุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยวนะ มันว่ามันอย่างไงอย่างไงนะทุกคน คุณแม่ตามผมหรือเปล่า เอ้ยเหมือน ฮันเตอร์จะไม่ตามผมนะ เพื่อส่งกระแสจิต เอ้ยแป๊บนึงเพื่อนใจเย็น ตรงนี้มารับไม่ได้ขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ ตอนนี้ไม่มีใครเจ็บนะทุกคน อยู่ไหนอะ มาฝั่งไหนอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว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  มันไม่ใช่เลยนะ แต่ตอนนั้นปั่นได้เท่าไหร่ละ มีเพื่อนปั่นอยู่หรือเปล่า โอเค อย่าพังเครื่องนะ อ่ะเพื่อนจุกอยู่ทุกคน ไปผมก็ผมไปปั่นดีกว่า ตันตันตาดาแดนแดน เกชาไปสิ ปั่นปั่น เออ เฮ้ยเพื่อนลงมาเดี๋ยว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  เออทุกคนยังไงเนี่ย จะพังเหรอพังเปล่า พังแล้วทุกคน แต่ไม่เป็นไร เครื่องนั้นใกล้เสร็จแล้วเครื่องนี้เครื่องนี้ อืม เห็นเหรอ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  นี่คุณแม่คุณแม่จะทำอย่างนี้ไม่ได้ คุณแม่จะทำกับลูกอย่างนี้ไม่ได้ อย่าเข้าวับมานะ นั่นไงว่าละ อ่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยไม้ตรงนี้ใช้ไปแล้ว โดนโดนตีหนึ่งแผลหนึ่งแผล อือหือ จริงๆผมควรมองนะแต่หักหลบโอ้โหหักหลบไม่ได้ ตรงนั้นมีไม้ทุกคนไม่รู้เพื่อนอยู่หรือเปล่า เพื่อนไม่อยู่เหรอ อ้ายคุณแม่ เอ้ยคุณแม่พุ่งมา โดนโดนไม่โดน โดน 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 ผมไม่มองเลยทุกคนถ้าผมมองมันจะไม่ถนัดอ่ะ นั่นแหละทุกคนแต่ตอนนี้เหลือเครื่องเดียวเครื่องนั้นใกล้เสร็จแล้ว ยังไงเอ่ยคุณแม่คุณแม่ของเรายังไงเอ่ย ขอโทษ โอ้โหเพื่อนล้มไปแล้ว ผมไม่มีช็อตไฟฟ้า อือหือ เพื่อนจุดเครื่องได้ไหมอุ้ยเครื่องตรงนั้นเครื่องตรงนั้น ใช่ใช่ใช่ ให้เพื่อนไปช่วยนะเดี๋ยวผมจุดให้ เดี๋ยวจุดให้เดี๋ยวจุดให้ เพื่อนช่วยสิช่วย ช่วยเลยช่วย ช่วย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 ด้วยดื้ออุ้ยมีท้ายทุกคนมีท้าย เพื่อนมีท้ายดีมาก แต่ผมไม่มีท้าย โอ้เพื่อนอย่าลากมา โอ้ โอ้ไม่ทันจุดไม่ทันทุกคน เมื่อกี้จุดไม่ทันมีดนะทุกคน เอาตรงนี้ไปไม่ได้ โอ้โหเพื่อนจุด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 เพื่อนจุดเพื่อนไปจุดเพื่อนไปจุด เพื่อนจุดเพื่อนจุดได้ไหม อ้ายให้คุณหมอจุดนะทุกคนเครื่องนั้นใกล้เสร็จแล้ว อ้ายตรงคือผมน่าจะจุดตั้งนานแล้วทุกคน เฮ้ยเพื่อนจุดจุด Hunter ขอโทษจริงๆผม Hunter ตาแดงเนี่ยช่วยไม่ได้นะ แต่ว่า ยังไงอะ Hunter ไม่เฝ้าเหรอ Hunter ไม่เฝ้าผมอาจจะไปช่วยได้นะ ดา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  ดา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 คือมันจะทันหรือเปล่าทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ทันแน่เลยขอโทษ เอาเป็นว่า ไปมาเล่น ดูก่อนช่วยเพื่อนไม่ทัน ฉันไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หยุด อืม ตาแดงก็ทุกคน ยังไงอะยังไงเอ่ย คุณแม่ เอา ฮัลโหลฮัลโหล โอเค เสมอครับ ก็ <sighs> ผมน่าจะช่วยเพื่อนให้ทันนะทุกคน